แล้วพี่หนูจะไปหางานทำกับผมหรือเปล่า งานเนี่ยผมว่าตึงก้าวเรื่องกันแล้ว ก็ปล่อยกันนั้นไปหางานทำ แล้วพี่หนุ่ยมีเงินมีทอง ติดตัวติดกระเป๋าอยู่บ้างหรือเปล่า ไม่ กูต้องไอ้เมียเนี่ยยืมไม้แล้วตึงรบกันเพื่อกันต้องรักกันแล้วพอถึงเวลาปนี้ แล้วจะได้เท่าไหร่หรือพี่หนุ่ยเงินทองไอ้เมียกูยืมไม้ก่อนจ้ะเดี๋ยวเรื่องนี้ไม่มีปัญหา จริงไงเนี่ย ยืมเบียร์ดอกก็ได้ยืมไก่ก็ได้ถ้าหมอกัดต้นแล้วก็นวลไปบ้านอาจารย์นั่นที่ก้ายัน แก ปึงได้เนี่ย เอาอย่างครับอย่างนั้นตกลงก็เดินทางกันดีกว่าถ้าปนั้นปล่อย โอ้เราจะไปเพื่อเสียงดวง โอ้พี่หนุ่ยเปิดเสียงดวง จะไม่ว่างในชีวิตที่ตอนนี้คิดมุ่งมา ออกจากบ้านพร้อมปียาตั้งสามนายจะตั้งนิยาย นายนิพนธ์ โอ้หรือคนบ้านนา โอ้ตาน้องคนบ้านนา จากชีวิตชาวไร่ชาวนาผมจะพาพี่น้องมาพบกับผู้ที่มีฐานะ ณ คฤหาสน์หลังนี้ เป็นของท่านเศรษฐี ที่มีความร่ำรวยทั้งทรัพย์สินและความดี เจ้าของคฤหาสน์หลังนี้ก็มีชื่อว่าท่านเศรษฐีบุญเกิด ภรรยารัก นั่นก็คือคุณนายจามจุรี ทั้งสองได้มีลูกสาวกันหนึ่งคนชื่อว่านุสบา แต่นุสบาลูกสาวของเขากลับใช้นิสัย ที่แตกต่างไปจากพ่อแม่เป็นเด็กที่บเรเกเร ไม่เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ ท่านเศรษฐีได้พาไปศึกษาวิชา ในสำนักหรือว่าในสถาบันศึกษาต่างๆก็ถูกครูรีทายกันออกมา วันนี้เช้าท่านเศรษฐี มีเรื่องอะไรที่จะปรึกษากับคุณนายจามจุรีติดตามตอนต่อมานะครับท่าน โอ้แล้วเมื่อยามเจ้าแควปรึกษา กับภรรยาสุดที่รัก เมื่อยามเจ้าแก้วปรึกษากับภรรยาที่รัก กลุ้มใจหนักในยามนี้ งานเรามีในปัญหา งานไม่เสร็จบัดนี้นี่ยังต้องการแก่ จำต้องหาคนใหม่ โอ้ลืมจัดการทดแทน โอ้โปรดลูกสาวเจ้างามเต นั่นคือแม่นุสบา เมื่อลูกสาวเจ้างามแต่แม่นุสบา มาสร้างปัญหาที่ยุ่งยาก ตอนนี้ลำบากแสน ในวันนี้เราจะคนไม่มาทดแทน บอกเนื้อแน่นเมียรัก กับปัญหาที่นักใจ นี่จามจุรี เรานี่ก็สร้างบุญสร้างกุศลกันมามากมายนะจามจุรีนะ ก็ถูกต้องเลยกับท่านเศรษฐี เราเนี่ยพยายามสร้างบุญสร้างกุศล ก็เพื่อที่จะ ให้ชีวิตของเรานี่มีความสุขถูกต้อง แต่ทำไมเมื่อเราได้สร้าง คุณงามความดี ได้สร้างบุญบารมี ทำไมเราจึงได้ สิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราทำนะ ท่านพูดในเรื่องอะไรหรือคะท่านเศรษฐีก็ในเรื่องลูกสาวของเราละสิ อ๋อเรื่องนุสบาที่ไล่คนงาน10 กว่าคนออกจาก สวนของเราก็ใช่ ที่เธอรู้หรือเปล่าว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าแล้งซะด้วย อย่าลืมว่าผลไม้ต่างๆของเรากำลังจะส่งออก หากว่า เราเนี่ยไม่มี คนทำสวนไม่มีคนรดน้ำพรวนดิน ต้นไม้เราก็ตายหมดและผลผลิตของเราจะไม่มีเลยนะจามจุรี ก็ถูกต้องแล้วแหละค่ะ และท่านเศรษฐีจะทำอย่างไร ฉันคิดว่าอย่างนี้ วันนี้ฉันจะไปหาคนงานแถวชนบท ไปหาคนงานแถวชนบทใช่ แล้วทำไมท่าน ไม่ไปหาคนงานที่ สำนักงานต่างๆหรือคะ ฉันไปมาหลายครั้งแล้ว ฉันเนี่ยก็อับอายเขาเต็มทีแล้ว ฉันเคยไปหลายครั้งฉันเคยไปขอคนมาหลายครั้ง ในสำนักแรงงานนะ แต่ก็จามจุรีก็ไล่ออกซะหมด ฉันเบื่อ ฉันคิดว่าถ้าเราเนี่ย ได้ไปหาคนงานตามแถวชนบท เขาก็จะ มีความคิดที่ว่า ควรจะตอบแทนเราอะไรทำนองนี้ พามาเลี้ยงดูปูเสืออย่างดี ให้เขามีเงินใช้ก็มีสวัสดิการต่างๆมันคงจะดีนะ ก็ดีแล้วล่ะค่ะ แล้วท่านเศรษฐีจะไปวันไหนวันนี้ด้วย ฉันไปแล้วนะจามจุรี ขอให้ท่านเศรษฐีเดินทางด้วยความโชคดีค่ะ จ้ะฉันลาก่อน แต่เศรษฐีบากหน้าในครานี้ ทำหน้าที่หาคนใหม่ ดังใจมา บอกเมียรักบากหน้าลิปากายจะตั้งนิยาย แทนเศรษฐี โอ้เพราะเรื่องนี้มันยังยาว ที่นี่คือวัดควนตะเคียน ในวัดก็มีท่านอาจารย์เบญยูเป็นเจ้าอาวาส สานุศิษย์สาวประคากลองพร้อมทั้งก็มีนายเปียกและนายปูนแก้ว เป็นสานุศิษย์ที่นี่ วันนี้เช้าท่านอาจารย์มีเรียกสานุศิษย์ ทั้งหมดขึ้นมาในกุฏิของท่านอาจารย์มีเรื่องอะไรจะสนทนากันพี่น้องครับติดตามมาความเข้าใจต่อมาครับ เราเกิดเป็นมนุษย์ ลูกนาสุดจะประเสริฐ เราเกิดเป็นมนุษย์หน่วยนาสุดจะประเสริฐ แต่เลือกเกิดกันไม่ได้ ว่าจะตกอยู่ที่ควายไหน เกิดมาแล้วตั้งดีไว้ตั้งไกลใจ เทพไทยจะรู้เห็น ว่ามนุษย์เราเป็นการ จากภพนี้ไปภพหน้าจะพาสุข ไม่มีทุกข์เมื่อเกิดมา ในวงวัฏแต่ตรงแทน การคิดชั่วบุคคลเห็นว่าเป็นแฟน ซอจันดานว่าหมกมุน วุ่นวายใจอดรัดจังเว อมตะ หน่วยหน้าวาจาจิตนะ สัจจังเวอมตะวาจาจิต คำประกิตร้อนไว้ หน่วยหน้ามันไม่ไปไหน สุขีทางวัดจาวาจาใจ จารึกในดวงจิต ไปจนชั่วนิจนิรันดร์ ดีปากกากลอง กราบนมัสการนะครับท่านอาจารย์ที่เคารพเจริญพรลูกปากกากลอง ในวัดเรานี่ก็มีท่านนจิตกันอยู่หลายคน แต่ว่าเลย บุคคลที่ก้ามาโยนี่มันก็ไล่ประเภท คนดียังคนชั่วยังคนบ้ายัง คนมียศตาบรรดาจักยัง คนไม่กรอบยังยังต่างเป็นนี่ลูกวัดคือส่วนรวม ติด ดีตีจุด อยากเอียนอะไรก็ก้าวมาในวัด ยังต่างเป็นนะในวัด ลูกแมวลูกม้าอะไรก็ เอามาตุ้มวัดเป็น อันเล่ๆไอ้จ้องตัวที่ยืนอยู่ประลังนั้น ไอ้อันนั้นคนแต่ว่าได้มาปึงวัด จัด ไม่เป็นเก่า ไม่อายมั่งไอ้เปียก ยืนหรือที่ได้ใจเลย ได้ด้วย เดี๋ยวอัน แกว่าเรานี่ เป็นคนแต่มาโยวัด ไม่เตะปึงตรงไหนเลวเราเดี๋ยวมาวัด แล้วกันยังตีปึงปักมานี้ คนก็อีบวชก็ไปไหนก็ไปวัดก็มาวัด คนเวลาก็ตายก็ไปไหน ก็พาไปวัด ถ้าแต่พุทธเราพาไปวัด แต่เหมือนโป้ก็พาไปกูโบ เคยโป้ไหนแล้วอะไรนั่งโป้กูโบบันเทิงกัน อันเต้า เปรียบเป็นไต่พุทธเราก็จำรานตั้งเปรียวอ่ะ นอกเรื่องนอกเรา พูดคุย นี่จันนี่ต้นตำราสมุนไพรไอ้โบจูนี่เอาไปใจช่วยคนมั่งไหม ช่วยกับ ช่วยกับช่วย ไอ้จริงงั้นกองเตือนปั้นว่าเปือน ไอ้ไรลูกบวบ ลูกบวบ ปั้นว่าเปือนเปลืออ๋อ ไอ้มึงรู้ไหมยาแก้เหนื่อยอ่ะ ยาแก้เหนื่อย รอยตายอันวันก่อน ล้านปุ่มเป็นวัด ไอ้เปียก็เขียนตำราไอ้ปุ่มตายปนล้าน ตายปลื้อตำราน้อยมึงไอ้ยาเข้าไป ตำรากูเลย ตำรามึงรถ ยาไปเปรตได้กัน เก้ากันหัวกันครึ่งปีก็ไม่ปบ ส่วนประจำมัน ยังไงไรมั่งอ่ะส่วนประจำมันก็มัน ยังหนังเป็น กี่เล็กรางรถกล้วยจ้อย กี่เคยลูกมีดจ้อย อิดครัววัดรางจ้อย มันไม่เรื่องไอ้ไร อิดครัววัดรางจ้อยจ้อย แล้วไปอ่านหน่อยก็บนี้วัดน้ำรางไอ้เอ็น กี่เล็กรางรถกล้วยไปอ่านหน่อยฮะ ไอ้เปียก กี่เล็กรางรถกล้วยไปอ่านหน่อย น้ำบินนู่นแหละ ไอ้เบลอ กล้องอยู่ไหนก็ไปอ่านเลย กี่เล็กรางรถไฟก็ไปอ่านรถไฟนู่นเลย แล้วกี่ก็ลูกมิตรไปอ่านโบสถ์คริสต์เลยจ้ะ ก็ไปอ่านที่ลูกนิมิตในวัดนู่นเลย ยังไงไรมั่งอ่ะจุดยามัน ยังไก่ลุยเลย ยังไปนั่งเวากัน กี่เล็กรางรถไฟกี่ไก่ลูกมิตรอิดครัววัดราง ตั้งปากวี อันพออ่านได้อิดตั้งปากวี นั่งมือโลกโอน กูไปอ่าหน่อยนั่งมือโลกโอน กูไปโรมได้ป้วมรวมไม่ได้ป้วตี แล้วก็ไปอ่านตีบี้เลย บ้าตั้งใจ คือเล็กรางรถไฟกี่ไก่โลกมีอิดกลัววัดรางตั้งปากวีนั่งมือโลกโอน ปังปอนใต้อึงแล้วกูปื้อโรปังปอนมันแทบอกใต้โอ่งไปปลื้อ เอาปังปอนได้ก็ได้นี่แต่ว่านอนตายอยู่ ย่าตัวมันเจอ ว่างนี้ย่าปังปอนเนี่ยกับเรียกก็ยังไม่เอ็นอยู่ เบลอตั้งใจ กี่เปีย กี่เล็กรางรถไฟกี่ก้อยลูกมิดอิดกลัววัดรางตั้งปากฟี่นั่งมือลูกอ่อนปังปอนตายเอง กางเกงปลาจีนเข้ายากันของเขา เข้ากับกางเกงปลาจีนน่ะยาแกวัดนี่ เข้าเป็นแล้วของกู กางเกงปลาจีนตีน้อยก้งลูกลงเรือปลา น้ำกี้จันมานาน้ำตาลิงเทรน โอ้ย กล้องเรื่องเรื่องว่าแกตายโอ่ง เบลอตั้งใจ ก็ว่าลูกติดกระจาย เอ๊ะต้องยังก็ว่าลูก ยังก็ว่าลูกติดกันเลย ขี้เล็กรางรถไฟขี้เคยโลกมิดอิดครัวบัดรางตั้งปากปี้นั่งมีโลกอ่อนปางปอนไตเองกางเกงปลาจีน ตีน้อยก้งโดกรงเชือปลาน้ำกี้จันมานาน้ำตาลิงเต้น ก็หัวลูกติด ตั้งแต่รังจิตไปจนติดบางปะอินพหลโยธินมีของกินไม่น้อยแม่กาหน้าวานนั่งร้านเพลงลอยปากนิดจมูกหน่อยมานั่งร้อยพวงมาลัยสะพานรังสิตเตรียมติดใต้เหนือมีก๋วยเตี๋ยวเรือตั้งแต่เหนือจนใต้วันเสาร์วันอาทิตย์แม่คงติดมากมายเดี๋ยวนี้เขาย้ายไปเลิกกายดิมกลองดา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  ร้อยกว่า อาจารย์ตบไอ้เปียกจักเลยอ่ะเลือด จัดวิน ไอ้เปรตเราก็ทุบยาเปรตเราก็ไปออกระบบเวทกรอก เบลอไล่ติ้ง ไอ้ปีนี้ จัดกูต่อมาเด้มาเด้ จะมายืนหน้าความอยู่ ตบกูอ่ะ จัดได้เรื่องนัวจันเหยียกโรมนุไม่โรด เอียดใจไรตัวไรอาจารย์ เหยียดเราทำไมไรครับ คือปันเด วันนี้ว่าจันไงบ่รู้ตามคนในไปอายาตระมุนไพร ไปอาตระมุนไพรมาตำยา เพราะว่าช่วงนี้ คนใกล้คนป่วยมามากจริง บ้านเรา มันโรงปลากงตรงเนี่ย โบก้าอักยัง โบไปนำมาปลึกยัง ว่าเตี้ยเต้นกันจะตั้งโรงปลาเนี่ย และจัน อีตั้มไรนายปูนแก้วรักจริงแล้ว ว่าเพื่ออาตมาจัน จันว่ากล้องในวัดยับจุนนี่ ไอ้ไรมาจันเทวจุนโปนน่วยนึง โตตามตัว กาเว แล้วก็โบในวัด โบกลางวัดไอ้ที่ก็เจอกี่ยางนู้นก็ว่า ไอ้ กาเวป้ากี่ยางก็จุน ไม่รู้ไปไหน เห็นว่าเด็กวัดเอามาเรียกว่าไม่รู้เคย กูว่าต้องไอ้เป็ดนี่เรา มึงไม่ป่ามา เอา แค่พี่เปียกเอามาทำไมนะ แล้วป้ามาจอยก่อน กูเปิดโรงปลา ในวัดนั่นเอา เปิดได้เป็นแล้ว อันเลยปูนกูได้หน่วยนึง ป้าตำกล้องปลาจีน โตกูว่าตั้งเครื่องเต้นกู แล้วไอ้เตก็ป้ากี่อย่างกันป้ามาจอยอ่ะกูไว้เวลาก็ลุยไขว้นู่นเลย อันเลย ทีนี้เวลาใกล้ก็อีเจ็ดลิ้นเจ็ดไร ล้อลิ้นเลียอ่ะ กองกูแล้วกูตำโรงปลากูไอ้เนื้อเปื้อนแล้ว เนื้อเปื้อนเปลือออกกองกูไกวต้านกูไม่ลุย ลุยได้กูไอ้ลุยไกวกว่ากันนี่ มันก็ได้กินจอดกองกันนั่นนี่ กำตังดำอยู่มันรอกมกนะเลือดดิ ไม่เกี่ยวนี่ กองกูเวลาก็อีเจียดเล่นก็อีป้าลั่งก็อีแตงกูแม่แตงกับเบ็ดปึ๊ด เมื่อตำปลึกไว้แตงกับเครื่องเลื่อย ปวดใจแต่วินโรงกองกันนั่นนี่ แล้วนั่นมึงตำอยู่ในโรงกองมึงดีว่าที่เปิด อะไรอยู่ไปหลังวัดนั้น อ่ะ ไม่เราไปปี้อะไร อันเลยกูว่าใจปอว่าวันเย็นๆเนี่ยไปมุมมันไปมุมมัน ตบหน้าแต่ตบตีโบสวันอ้อวันอ้อป้า ไปเจนอะไรเจนกองมือ ร้อยตายกองกูไปเลยตอนนู้นรุมชุ่มไปแล้ว โยมกองหญ้าในโรงปลาก็ จะไปตั้มไม่ปนปนเอิ้นปรือ บ้าตั้งใจ ไอ้เปียกไอ้ตำไรเด็ดมูลกับเรือที่อายุ จันโรแล้วมันอีแกรงจันนั้น ไม่เกรงนี่ รถเอาจริงนี่ กำได้ปอบกับจันสักวันกันนั้นจะได้คนไปเรือเจ้า ก็เจียมตัวซะ เบนนะตีว่าก็ต่ำๆเนี่ยกูเรือจัดเงินเลยมันมูนกันนะ เอ้ยกูเดือดเกลียดจริงไอ้กว่าป้ามั่ม อัน วันก่อน จูนไล่จริงจริงไอ้กองในวัดนี้โดใจ จูนจัด อันเวิร์ก วิทโยกูกระจูน ไม่รู้ใครลัก มึงไม่เปียกลักวิทโยกูอะ ตานิน มวย มันมัวก็มึง กันนะเจียงเลี่ยมนี่หยัดแหม่มหยัดมัน จัดอุบัติอันวันก้อนป่า เกือกบอกกูไปใจเปลือโรควันตุ่มปน ยัดเปรตเกือกกัน ใจ กาบอยู่ในมาบอกมา เอ็ดว่าเกือกบอก เปลือตั้งใต้ว่าเกือกมันตรงเป็นบอกนะเมื่อกี้มันบอกแรงได้เตี่ย เบลอจะกู บิด บาบานี่เนี่ย เอ้ย จัด เจ็บไปรู้อ่ะ ไอ้เอ้ยไม่รู้นี่ตะโกนจังเดินเบิ้ลแม่โยกับไอ้ปุ่นแก้วกู ใจโยได้แล้ว กูต้องไปกับมันอยู่ตี ไอ้แก้วก็ร้อยได้แต่ว่า ร้อยเปลือ บดรูรูราร้อยไต เวลาไอ้ปุ่นแก้วตีเครื่องกับปักหน้ากวางโยนี่ ร้อยเลยกู จัด ไอ้ปีก็ ร้อยกันเลยรูราก็ โยไหนว่าวิรัต ใจตึงใจรูราวิรัต นั่น เวลารำไม่ ปั๊บปั๊บบึดึงบึดึงบึดึงปั๊บปั๊บบึดึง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 ปั๊บปั๊บบึดึงบึดึงปั๊บปั๊บบึดึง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  อะไรยายกูอยู่อ้างมันเปลือ เฮ้ย ใจ รักมึงก็เปิดเลยนี่กูอ่ะ จริงจังกูเดินเบิ้ลมาโยไอ้ปูนแก้วกูมาทำได้ บ้านี่ไตเลยโบจู จัดเรื่อง ถ้าอย่างนั้นหนูกราบลาท่านอาจารย์ไปหาสมุนไพรก่อนนะคะ ทุกคนเดินทางด้วยความโชคดีค่ะท่านอาจารย์ ทีนี้โบจวน ไปเปือนน้อง ไปเปือน ปากกากลอง กับอันเล็กไปแต่ว่าอันเล็กก็ ยา ก็ ไอ้ไรกันจัดไรอิดป้มวันก้นตกหมดน้อยใจมือ จัดยังเจ็บไม้ตี เอาไอ้นี่ไปตาไอ้ร้อยกับ ปายันกันจัดไรกับก็คุณกับนายยันไอ้เปียกเอาอะไรมั่งอ่ะอย่ามามั่วกับครูไก่แก้วกูแล้วตะว้า แควนครูไก่แก้ว นี่แหละ แต่นี่แขวนอยู่ที่คอ นี่แขวนที่คอ นี่ผมรับยาหม่อง ตราจริงตื้อลูกโต รับยาหม่อง โอ้ กูนึกว่าครูไก่แก้วนั่งยองแอนลิงใช่อ่ะ บ้าจ้ะ โอ้ นางไว้ใจเมื่อศิษย์ไป ตอนนี้ไกลจากวัด นางไว้ใจเมื่อศิษย์ไปไกลจากวัด ให้ศิษย์รักสร้างความดี หน่วยหน้ามีกุศล สร้างความดีมีศรัทธาธิกาคนตั้งเหตุผลพระโยคี โอ้ ตั้งไว้ที่ศาลา โอ้ แล้วตั้งเหตุผลพระโยคี ตอนนี้ที่ศาลา